ครับสวัสดีครับวันนี้อีกนิดนึงมีเทคนิคดีๆ ที่เป็นไฟล์ ที่เรา gen ภาพจาก PixVerse มา แล้วมันไม่ชัดนะครับ ผมมาแนะนำการ before after ภาพ AI วิดีโออ่านว่าอะไรครับเนี่ย Enhancer วิดีโอ Enhancer ภาษาอังกฤษอ่านยากๆหน่อย AI เป็นการทำวิดีโอที่เป็นภาพไม่ค่อยชัดที่เราทำจาก PixVerse เนี่ยครับภาพมันจะไม่ค่อยชัด เราก็สามารถทำตัว AI ตัวเนี้ย ก็คืออัปโหลดวิดีโอตรงนี้ได้เลยครับ อัปโหลดลงไปเนี่ยสมมติว่าภาพตรงนี้ผมไม่ค่อยชัด มันจะ render เป็นภาพที่ให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก็คือโปรแกรม ตัวนี้เลยนะครับ มันจะทำให้ ประมาณสัก ภาพไม่ชัดอย่างเงี้ย ผมจะ gen ภาพใหม่เป็น original ก็คือรูปดั้งเดิม แต่มาเปรียบเทียบกับรูปนี้ที่เป็น after ตัวนี้ก็จะชัดขึ้น ชัดเจนสวยมากกว่า เดิมนะครับ ก็เป็นโปรแกรมตัวนี้นะครับ ที่เป็นการทำภาพจากการ generate จาก PixVerse มาที่เป็นภาพวิดีโอ แต่มันไม่ชัดเท่าไหร่ สังเกตดูไหมครับ ภาพไม่ค่อยชัด แต่พอมาทำโปรแกรมนี้เนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันชัด เนี่ยดู after ดู before กันก็ได้ครับ มันภาพจะไม่ค่อยชัด อันนี้ before ไอตัว original ก็คือต้นฉบับมา ภาพจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับ แต่เราไปพอเราไปดูภาพที่เป็นมาจาก ที่เราทำแปลงจากโปรแกรมนี้ ภาพมันจะชัดเจนได้มากยิ่งขึ้นเห็นไหมครับ ภาพจะสวย ก็ถือว่าภาพสวยมากนะครับ สวยขึ้นเยอะเลย เป็นการแปลงรูปวิดีโอให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก็มาแนะนำโปรแกรม AI Video Enhancer <laughs> ประมาณนี้ครับ ลองไปทำดูนะครับ แปลงภาพจาก PixVerse มา ที่มันไม่ค่อยวิดีโอที่ไม่ชัดเท่าไหร่ตัว PixVerse ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ก็สามารถแปลงมาเป็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับ